สวัสดีค่ะฝนนะคะ วันนี้ฝนจะมาให้ความรู้ในเรื่องของกรดไหลย้อนกันค่ะกรดไหลย้อนเนี่ยเกิดจากในเรื่องของกล้ามเนื้อนะคะ บริเวณหูรูดของหลอดอาหารส่วนปลายนะคะ เกิดการมีปัญหานะคะ อย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นตัวนี้นะคะ ที่เป็นตัวกระเพาะอาหารของเรานะคะกระเพาะอาหารของเราเนี่ยจะมีหูรูดบริเวณตรงนี้เพื่อไม่ให้กรดนะคะ ที่อยู่ข้างในกระเพาะอาหารของเราเนี่ยมันไหลย้อนกลับขึ้นมานะคะ แต่ว่าใครที่มีปัญหาผิดปกติเนี่ยตัวบริเวณที่หูรูดตรงนี้มีปัญหานะคะ ตัวกรดก็จะถูกไหลย้อนขึ้นมานะคะ ไหลย้อนขึ้นมาบริเวณที่ปากและคอนะคะทำให้อาการที่บริเวณปากและคอหนึ่งก็คือในเรื่องของอาการเลอเปรี้ยวนะคะ ในเรื่องของอาการแสบร้อนนะคะ บริเวณที่ตรงกลางอก เพราะว่าบริเวณกลางอกเราเนี่ยจะไม่มีในเรื่องของตัวผนังที่ทนต่อกรดนะคะ เราจึงรู้สึกแสบร้อนกลางอกนะคะจากนั้นจะมีอาการในเรื่องของอาการคลื่นไส้ร่วมด้วยนะคะ บางท่านเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ อาการไอร่วมด้วยนะคะ หากเป็น ระยะที่เป็นระยะสูงๆนะคะ ก็จะมีอาการไอร่วมด้วยกับอาการแสบร้อนกลางอก อาการเลอเปรี้ยวต่างๆค่ะ อาหารเสริมจีบาน่าของเรานะคะ ตัวนี้จะประกอบไปด้วยกล้วยดิบนะคะ เป็นสารสกัดหลัก 80% นะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นในเรื่องของขิงนะคะ แล้วก็ขมิ้นชันนะคะ ตัวขมิ้นชันของเราเนี่ยจะใช้เป็นพรีเมียมเกรด วิธีการทานจีบาน่าของเรานะคะ เราก็จะแนะนำนะคะ ตัวจีบาน่าจะมีแบบเป็นกล่องนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 1 กล่อง 60 เม็ดนะคะ ก็คือ 1 กล่องนะคะ ถ้ามีอาการมากๆเนี่ยให้ทานวันละ 4 เม็ดนะคะ ก็คือหลังจากตื่นนอนตอนเช้านะคะ 2 เม็ด แล้วก็ก่อนนอนนะคะอีก 2 เม็ดนะคะ ส่วนบางท่านที่อาการอยู่ในระยะ 2 นะคะ ก็แนะนำให้ทานก็คือตอนเช้านะคะ ทาน 2 เม็ดแล้วก็ดื่มน้ำตาม 2 แก้วนะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้อาการต่างๆนะคะ ดีขึ้นเร็วนะคะ ภายในการทานเพียงขวดแรกค่ะ